วันนี้เดี๋ยวมาหาทองคําในแผ่นบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์นี่นะครับเพื่อนเพื่อนนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกันตอนนี้ทองคําจะพุ่งถึง6 0 0 0ืบาทแล้วนะครับเพื่อนเพืนะเ่อนเพื่อนเตรียมตัวนะครับใครมีโทรศัพท์ยิบโทรศัพท์ออกมาที่ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ก็เอาออกมาให้หมดนะครับเตรียมโทรศัพท์มาเตรียมทีวีตู้เย็นหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าของเพื่อนเอนที่มีอยู่ในบ้านนะครับ ต่อไปก็ใช้คอนทุบนะครับเดี๋ยวเราจะมาสกัดทองจากขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับตัวไหนที่ใช้ได้ก็ทุบให้เสียก่อนนะครับเพื่อนๆน,นะเราจะได้สกัดทองได้นะครับเพื่อนๆนะอ่าช่างเก่งพูดเล่นนะครับอย่าไปทำเด้อเพื่อนเด้อ <laughs> อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะเอาชิ้นงานนะครับในแผ่นบอร์ดของเราเนาะตัวนี้เป็นขาแรลมนี่นะครับเพื่อนๆน,นะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปแกะนะครับเรามาดูว่าตัวไหนที่มีทองคําบ้างนะครับแผ่นบอร์ดแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมชี้เป้าเลยแล้วกันเนาะตัวไหนมีทองนะครับตัวนี้มีทองนะครับในนี้มีทองมีทองนะครับในนี้นะไอซีแรมนะครับส่วนงานชุบทองก็อยู่ในขานะครับเพื่นเพื่อนเห็นว่าเป็นเรื่องเหลืองเนี่ยชุบทองคํานะครับเพื่อนๆนะนี่นะครับชุบทองคำํำเดี๋ยวเราจะมาแยกก่อน อันดับแรกนะครับก่อนที่เราจะไปสกัดทองคําได้เราต้องแยกก่อนนะครับเพื่อนๆนะเราไม่สามารถที่จะเอาบอดี้นะครับไปเผาแล้วก็เป็นทองคําได้นะครับเราต้องมาแยกก่อนนะครับการแยกของผมนะครับเดี๋ยววันนี้จะมา3ลักษณะนะครับ3ชิ้นงานนะครับชิ้นงานหนึ่งชิ้นงาน IC นะครับนี่นะชิ้นงาน IC 2นะครับงานกัดด้วยกดนะครับ3งานลอกนะครับจะแบ่งเป็น3งานนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันวันนี้นะครับอันดับแรกถ้าเราเห็นเป็นชิ้นงานในลักษณะชุบทองแบบนี้นะครับแสดงว่าชุบหนาพอสมควรนะครับในขาแลมนะเริ่มแรกเราจะมาตัดก่อนนะครับตัดตัดเนี่ยเราไม่ต้องตัดเอาตัวดำๆนี่นะไม่ต้องตัดเอาไปนะครับไม่มีทองนะตัวดำๆนี่นะตัวเล็กๆนะไม่ใช่ตัวใหญ่นะเราตัดแค่ขาแลมของเราก็พอนะครับนี่นะเดี๋ยวช่างเก่งจะสาธิตวิธีการตัดให้ดูนะครับ อ่าเราจะตัดในลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับนี่นะฮะเราตัดตัดเอาชิ้นงานแบบนี้นะชิ้นงานแบบนี้นะครับเราจะนําไปกัดกดนะครับอ่าใช้วิธีกัดกดนะครับกัดกดแล้วก็ตกตะกอนนะครับเพื่อนๆนะเราจะหรือเรานําไปลอกก็ได้นะแต่ผมจะใช้เป็นวิธีกัดกดนะครับถ้าชุบหนาแบบนี้นะผมจะกัดกดนะครับ เราแยกไว้เห็นไหมเราไม่ต้องตัดให้ถึงไอตัวโมโนโลิกอะไรเนี่ยเล็กๆเนี่ยไม,ไม่เอานะอ่าตัวเนี้ยเล็กๆไม่เอานะครับแล้วก็ตัดเลยนี่นะครับแยกไว้นี่นะครับ,รบงานกัดกดนะครับ ต่อนะครับเรากัดเสร็จแล้วนะครับเพืเ่อนๆนะเราจะแกะเอาตัวสีดำๆตัวนี้นะครับก็มีทองเหมือนกันนะครับเพืเ่อนๆนะแต่เส้นทองค่อนข้างสั้นนะครับอ่าเหน,นะตัวนี้ต้องใช้คัตเตอร์กรีดนะเนี่ยคัตเตอร์ผมอยู่ไหนไม่รู้อ่ะใชควงกรีดก็ได้นะ แกะมาในลักษณะนี้นะครับเราสามารถเอาใช้ไขควงนะครับเอาคัตเตอร์กรีดก่อนนะเพื่อนง่ายนะกรีดหนึ่งสองนะครับแล้วก็งัดเลยนะครับเราแยกไว้นะครับตัวนี้เราจะไปใช้วิธีต้มกดซันฟิลิกนะครับการสกัดท้องก็จะแบ่งการสกัดอยู่ประมาณ3แบบนะครับเพื่อนๆนะงานลอกทองนะครับด้วยด่างนะครับงานกัดด้วยกดนะครับแล้วก็งานต้มกดซันฟิลิกนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเราก็สกัดได้ทุกแบบแล้วนะครับ ส่วนจะไปหลอมรวมมันก็อยู่ในขั้นตอนการกัดกดเหมือนเดิมนะครับน,ะนาะนี่นะผมไม่มีคัตเตอร์นเนี่ยนะผมหาคัตเตอร์ไม่เจอเดี๋ยวกรีดอย่างนี้เลยเนาะกรีดหนึ่งสองนะครับแล้วก็งัดเลยได้เหมือนกันนะครับตัวเล็กๆตัวนี้ก็มีทองแล้วเพื่อนนะมีทองนะครับ คลิปก่อนผมลงให้ดูอยู่นะเส้นทองเยอะเลยนะตรงนี้นะแต่ก็จะได้ตามตัวมันเล็กกันเนาะมันก็เล็กนะครับนีบ่เห็นไหมข้างล่างก็เป็นทองนะครับเพื่อนสังเกตดูดีนะครับสีทองนะตรงนี้นะไอ้นะครับแล้วก็ขีดอย่างนี้เลยหนึ่งสองนะครับแล้วก็กัดขึ้น เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับบอดตัวนี้มีทองไหมตรงนี้นะครับชุบทองอยู่นะครับเ,เพื่อนๆนะ,ะเดี๋ยวเราจะใช้วิธีลอกนะครับถ้าอย่างเงี้ยเราเก็บเก็บไว้นะครับนี่นะลอกได้นะครับใช้วิธีการลอกเนาะ,อะโอเคก็จบไปแล้วนะครับสําหรับขาเลมเนาะเดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเรามาดูบอร์ดของเราบ้างนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมชี้เป้าก่อนตัวไหนมีทองตัวไหนมีทองนะครับตัวนี้ไอซีแต้มทองนะครับทองเยอะสุดแล้วนะครับเพื่อนนะตัวนี้ไอซีต้มทองนะครับแล้วก็ทองอยู่ในนี้ไอซีพวกนี้นะครับก็มีทองนะครับเพื่อนนะไอซีพวกนี้นะครับมีทองนะครับอ่าพวกนี้ไม่มีนะพวกนี้ไม่มีนะครับอ่าแล้วก็ไอซี ตัวนี้นะครับมีทองนะครับนี่นะเล็กๆพวกนี้นะตัวไหนที่มีได้หลายขาเพื่อนๆสันนิษฐานได้เลยว่ามีทองนะครับนี่นะอ่าโอเคเดี๋ยวข้างล่างนี้เดี๋ยวงานให้ดูนะครับอ่าตัวนี้นัดออกมาแล้วเป็น i อซแต้มทองเหมือนกันนะครับตัวนี้นะนี่นะทองจะเยอะสุดแล้วนะครับสองตัวนี้นะ แล้วก็ CPU งัดตัวนี้มา <apps. S 1> มนี่นะครับตัวนี้จะเป็นเข็มของเขานะครับจะชุบทองนะครับเพื่อนๆเข็มของเขานะครับจะชุบทองเราจะใช้วิธีกัดกดนะครับนี <cart blij Blog. aspirations>. ่นะอเราจะใช้วิธีกัดกดเพื่อเอาเปลียวทองออกมานะครับแล้วก็ไปตกตะกอนเอาเป็นทองคํานะครับหรือเราจะใช้วิธีการลอกก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะใช้วิธีการกัดกดนะครับ เ,เราแยกไว้ก่อนตรงนี้เอาไว้กับขาแรลมของเรานะครับสกัดวิธีเดียวกันนะครับเราจะแยกอยู่3มวิธีเนาะงานต้มกดงานกัดกดแล้วก็งานลอกด่างนะครับ3าวิธีนี้นะครับเดี๋ยวเรามายังบอกไม่หมดเนาะยังบอกไม่หมดตัวไหนบ้างที่มีทองเดี๋ยวชี้เป่าก่อนตัวนี้ก็มีทองนะอ่าตัวนี้ก็มีทองแล้วก็ไอซีเห <c oughs> <c oughs> <c oughs> ็บหมาเห็บหมาไหมเขาเรียกไอซีเห็บหมาไหมตัวเล็กๆเนี่ยนะนี่นะครับ แต่ผมก็ยังไม่เคยทํานะตัวนี้นะยังไม่เคยทําเหมือนกันต้องเก็บให้ได้สักเครื่องโลก่อนเนาะค่อยทํานะครับนี่นะตัวนี้ก็มีทองนะครับตัวเล็กๆนะครับอ่าก็จับประมาณนี้นะครับให้เพื่อนๆสังเกตว่าถ้าตัวไหนมีขาเยอะๆนะครับก็สังเกตก็สันนิษฐานได้เลยนะครับว่าจะมีทองคําอยู่นะครับเพื่อนๆน,นะเรามาแกะกัน แต้องใจ้ความร้อนต่อสกัดก็ได้นะครับสกัดกับสกัดจะค่อนข้างลำบากหน่อยนะ,ะได้ออกมาแล้วนะครับนี่นะครับเส้นทองคำของเขานะครับจะอยู่ใน ตัวพลาสติกสีดานี้นะเราต้องไปต้มกดซันฟิลิกออกก่อนนะครับเราถึงจะเห็นเส้นไวททองคำนะครับนี่นะโอเคเราแยกไว้ใส่รวมกับงานไอซีของเราเนาะโอเค